สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตีห้าห้าสิบแปดพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ฝนก็ตกคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง ตกตอนตีหนึ่งกว่าๆกับคืนว่านนี่ ที่ข่อยกับบุ๋มพากันแลนหยอดโกเสียผ้าเปียกมันหยอดได้นั่นได้ดังไฟฝิงนะตกตีสองกว่าพี่น้อง นี่ ก็ทีได้กรีดจ้าพี่น้อง สวยจักหน่อยต้นยางมันแห้งจักหน่อยอีตะเวนพร้อมสิขึ้น ขันเฮามาแล้วเฮาไปกรีดมันเสียเปรียบพี่น้อง <laughs> เสียค่านะหมูกน้ำมันเสียเวลาเฮาเนาะ หนูลิงกับอันปุยก็อยู่ใต้เถียงนั่นแหละพี่น้องนี่ คอยว่าสิให้บุ้มกรีดจักหน้อยต้นยางแห้งหน่อยอันอีตะเวนพวมขึ้นแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วพี่น้อง อันกุญแจเนาะข่อยกุญแจบ้านเนาะข่อยฝากย่าเฒ่าไว้แล้วพี่น้องให้ย่าเฒ่ามาหอดหน้านะให้ย่าเฒ่าเทเขา เทน้ำให้แมวแต่ว่าข่อยก้อนมากข่อยก็เทไว้ให้แล้วพี่น้อง อัน อันอันท้องก่อนก็ท้องแข็งเงินก็ท้องเหนียวมันได้กินเขาวกับไข่ต้มพี่น้องหมู่บ้านนี่ต้มไข่แปดหน่วยยองใส่อัน อาหารใส่เขาไว้ให้น้ำนี่แหละ บ่ได้ยากกับมันดอกแมวเดี๋ยวยามาเทอาหารให้มันก็พากันลูกอยู่มอมอยแม่ยังสั่นแหละพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่จะพี่น้องไปหา เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินก็ได้สวยมากเคยได้กินเนาะพี่น้องเนาะ